สวัสดีครับพี่น้องสัมมะปิเกษตรทำเงิน มาแล้วครับผมวันนี้น้องกัมพี่ จะได้พาพี่น้องเฮามาเบิ่งวิธีการเนาะครับเนาะตัด ยอดมันหวานญี่ปุ่นนะครับ ตัด เพื่อไป จำหน่ายนะครับจำหน่ายออนไลน์ ตัดแต่ง ส่งทางออนไลน์นะครับเนาะพี่น้อง สายพันธุ์นี้นะครับเป็น สายพันธุ์มันเหลือง ชิวสวีทนะครับเนาะพี่น้อง ลักษณะยอดก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะแล้วก็ จะตัดประมาณนี้นะครับเนาะพี่น้องความยาวนะครับเนาะจะประมาณ30เซนติเมตรนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ 7-8 ใบนะครับเนาะ ก็เป็นยอดมันที่ใหญ่ครับแล้วก็ ออกรากดีครับผมนี่รากมันออกแล้วครับ มื้อนี้ก็จะมีออเดอร์มา 1,000 ยอดนะครับ 1,000 ยอด เดี๋ยวผมก็จะได้ไป แนะนำวิธี การแต่งกิ่งอีก ตอนหนึ่งนะครับเนาะอีกช่วงหนึ่ง ช่วงนี้จะได้ถ่าย ทำวิธีการตัดไปก่อน ผมจะตัดเป็น ประมาณ50ต้นนะครับพี่น้องต่อกำนะครับจะออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ กำหนึ่ง50ยอดนะครับ ความยาวก็ประมาณ30กว่าๆนะครับ30เซนติเมตรกว่าๆนะครับ ก็เป็นยอดพันธุ์ที่ใหญ่ครับผมสวยงาม ก็เป็นการตัดไปจำหน่าย ทางเขาเอิ่นทางออนไลน์นะครับเนาะ ขายทางออนไลน์ครับผม ส่งขนส่งเอกชนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวก็จะได้ไป บอกวิธีการตัดแต่งกิ่งอีกที่หนึ่งครับผม บางคนก็อาจจะบ่ฮู้เนาะครับเนาะว่าเราจะต้องเฮ็ดแบบไหนในการ ลงกล่องแพ็คกล่องส่งออนไลน์เนาะครับเนาะ ลูกค้าบางที่มันสั่งมา100ยอด200ยอดนะครับ เราจะได้ใส่กล่องขนาดใดเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมจะไปอธิบายให้ฟัง หลังจากที่แต่งกิ่งแล้วเนาะครับเนาะ ตรงนี้ 1,000 ยอดนะครับก็เป็นยอดที่สวยงามครับผมเป็นมันเหลืองเป็นมันที่หวาน ที่สุดนะครับเท่าที่ผมเคยกินมานะครับ แล้วก็ มันตัวนี้ตอบโจทย์นะครับในการปลูกในไทยนะครับได้ผลผลิตดีนะครับเนาะพี่น้องสำหรับมันเหลือง คือมันเหลืองชิวสวีทครับผม สวยงามครับผมเดี๋ยวผมจะบอกวิธี ในการแต่งกิ่ง ต่อไปนะครับเนาะ ก็สำหรับคนที่ จะขายออนไลน์นะครับสนใจจะขายยอดมันออนไลน์ ก็บ่ฮู้ว่าวิธีเป็นแบบใดเนาะครับเนาะ ต้องเฮ็ดลักษณะใดครับผม ก็จะมาบอกคร่าวๆนะครับมื้อนี้ ครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะครับเนาะที่เราตัดมาแล้วเนาะครับเนาะมีประมาณ จักใบ1 2 3 4 5 6 7 8 8ใบครับ7 8ใบกับยอดมันเนาะครับเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับ เราก็จะได้มาแต่งกิ่งออกเพราะว่าทรงเมดนี่ถ้าเราบ่แต่งกิ่งเลยนะครับหนึ่งอาจจะเน่า ใบมันอาจจะเน่าระหว่างทางเนาะครับเนาะเพราะว่ามัน ทับถมกันหลายเนาะครับเนาะเราส่งจำนวนหลาย เราก็เลยต้องมีการแต่งออกนะครับแต่งก็ใส่กรรไกรเนาะครับเนาะธรรมดา ตัดออกแนวนี้ครับผม ชัดเจนเนาะครับเนาะ นี่ครับก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้ เนาะครับเนาะ โอ้เล็บกับสีเหลือง <laughs> ประมาณนี้ครับ มันจะได้ <coughs> ยังเนาะครับ
บ่นะ
จะได้กระชับ พื้นที่ในการลงกล่องเนาะครับเนาะจะได้ใส่กล่อง ได้ในจำนวนหลายครับผม
ลดน้ำหนักลดขนาดกล่อง
ลดขนาดลดน้ำหนักของกล่องลงเนาะครับเนาะ นี่ก็เป็นพันธุ์มันเหลืองคิวสวีทนะครับเนาะจะเป็นการแบบนี้นะครับแล้วก็ เป็นใบแบบนี้ครับ นี่ก็นอนกินแน่แหละครับปลอดสารพิษ นอนก็เลยเริ่มกินครับ สวยงามครับออเดอร์มานี่ 1,000 ยอดครับผม 1,000 ยอด กะ
เฮ็ดงานครอบครัว
เฮ็ดครอบครัวครับวันนี้บ่มีคนงานครับผมมันเฮ็ดได้เนาะครับเนาะบ่ได้ก็เลยบ่ได้ใส่แรงงาน คนงานครับวันนี้ <coughs> กะจะใส่กล่อง ใส่ L ครับบ่ฮู้ว่าจะหมดบ่เนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นการเพิ่นใหญ่แต่ว่าจะลองอัดเบิ่งครับผม กะแถมบ่หลายเด้อครับเด้อมันสิหล่นกล่องไซส์ L เดี๋ยวจะถ่ายตอนแพ็คให้เบิ่งนำครับผมครับก็จะมาถึงขั้นตอนการ นับเนาะครับเนาะนับมัด จะนับ50ยอดนะครับ ต่อมัด 50ยอดต่อมัดนะครับเดี๋ยวจะ เบิ่งวิธีการนะครับเราต้อง เลี่ยงยอดให้มัน แนบชิดกันที่สุดนะครับเพื่อจะลด <coughs> ให้มันเข้ากล่องได้ แนบชิดที่สุดนะครับ จะนับเป็น25นะครับกำ25แล้วก็ว่างไว้แล้วก็ นับอีก25นะครับน้องพี่น้องประกบกันเป็น50ยอด ประมาณนี้นะครับเนาะเราก็วางไว้นี่คือ25ครับผม วางไว้ครับผมนับอีก ให้หัวมันเสมอกันนะครับเด้อพี่น้องเวลาเลี้ยงครับผม นี่ครับคือหัวมันให้มันเสมอกันนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับเนาะเสมอกัน
โอ้ย20 20 19
นี่นะครับ25แล้วก็ประกบกันเนาะครับเนาะพี่น้อง ปึ๊บให้มันเป็น50ครับ ได้หลายอย่างแล้วมั้ย ลอง
เดี๋ยวกัน
แล้วก็ใส่เป็น ยางเนาะครับเนาะวงยางหน่อยๆครับ2เส้น2เส้นรัด นี่นะครับเนาะจับดีๆแล้วก็รัดหัวครับ รัดหัวก่อนแล้ว ก็รัดเข้ามาตรงกลางเนาะครับเนาะตรง ก่อนถึงใบครับ ประมาณนี้เนาะครับเนาะ รัดเข้ามาครับมันจะอยู่ประมาณนี้ครับ เป็นลักษณะนี้นะครับเด้อพี่น้อง นี่ครับแนบชิดครับสวยงาม มันจะบ่เปลืองพื้นที่ในการลงกล่องเนาะครับเนาะเราก็จะประหยัดค่าส่งไปอีกครับผม ลักษณะนี้ครับ
มัดแล้วนะครับก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะครับเนาะพี่น้องเป็นมัดเป็นมัดนะครับมัดละ50ยอดนะครับพี่น้อง
ผมกับวิธีการเลี้ยงลงกล่องเนาะครับพี่น้อง ก็จะว่างแบบ ให้แนบชิดที่สุดนะครับ เพื่อจะบ่มีช่องว่างเนาะครับเนาะจะได้ ใส่ได้หลายๆครับผม พอดีกล่อง ทางสำนักงานเพิ่นกล่องหมดครับผมก็เลยได้กล่อง ขนมเล่เนาะครับเนาะมาใส่แทนเป็นไซส์ L ครับขนาดไซส์ L คือกัน โอ้ลูกชายก็ซอยดีครับผม
<laughs> กะเรียงประมาณนี้ครับผมแถวละ5 4แถวกะ20นะครับ20มัดกะเป็น 1,000 ยอดพอดีนะครับอันนี้แถม มัดหนึ่งนะครับเป็น21มัดนะครับพี่น้องกะคาดว่าน่าจะพอดีครับผม ก็จะส่งนอกล้วยนะครับมื้อนี้3นอนะครับ พิเศษนะครับงานพิเศษ ผมกะมื้อนี้เป็นคลิปสั้นๆเนาะครับวิธีการ <laughs> ตัด ยอดมันหวานญี่ปุ่นส่ง ออนไลน์นะครับเฮ็ดออนไลน์นะครับเนาะก็ได้มาบอกวิธีตั้งแต่เริ่มตัดแล้วก็ตกแต่งแล้วก็ลงกล่องนะครับ เพื่อจะ ส่ง ไปให้ลูกค้านะครับนี่ก็พอดีครับผม
เสียงหยัง
1,000 ยอดนะครับแถมมัดหนึ่งครับเป็น 1,500 ยอดเอ้ย 1,050 ยอดนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม ก็ <laughs> ขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่รับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องสัมมะปิเกษตรทำเงินนำนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับขอบคุณครับผม